ผมหน่อยดิที่แม่ตุ๊ดตัดให้อะ
โอ้ต้องสั่งเยอะดิ
นี่เบาบางไปเลยไงมารับหยิบพบระวีนะจ๊ะ
เราลองทรงสูง
ฮะอ้าว
กูแดกไม่ลงหรอก
มึงจะเอารองทรงหรือเอาอะไรเนี่ย
เอา
แม่ตัดลงแบตเตอรี่แล้วนะ
เอาลงไปเถอะลงไป
ก็เอาอย่างนี้ดิโกอีกซีกหนึ่งอย่างงู้นเลยอีกข้างลองทรงสูง
โกก็รีบ
เออคิว
ดูก็ต้องคิว
เอาตัวนักเรียนก่อนแล้วเที่ยวหน้าอ้าวตะกี้แม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดีไหม เนี่ยอย่างที่เตบอกอะข้างนู้นก็เกรียนข้างนี้ลองทรงสูง
คิวมันอยู่ม .5 แล้วไง
สวยดีนะคิว
เออช่างมันเถอะ
ลองดูก่อนก็ได้ไหม
โล่งดีแล้วเดี๋ยวก็ยาวไอ้คิวผมยาวไวจะตาย ตอนนี้ต้องบอกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคิวมันทำหน้าแปลกๆเลยแต่มันทำอะไรแม่ไม่ได้คือแบบ <laughs> ดูสายตามันดิ
ไม่ใช่ตะกี้ก็น่าจะพูดว่าเอารองทรง แม่ก็ไม่ต้องไปนั่งหาไอ้นั่นเลย
คิวพูดกับแม่เมื่อกี้ว่าลองส่งอะ
ไม่ได้พูด
ทำหน้าเหวอ <laughs> พอมันจะเรียกแล้วโกโกนพูดนะ พูดไม่ทันแล้ว
เพราะกูตัดกับมันแต่กูตัดให้มันกูยังไม่เคยตัดรองทรงเลยตั้งแต่มันขึ้นชั้นเนี่ย
ม.4ใช่ไหม
ไม่รู้ถ้าเขามาเรียนเพราะอยู่สีเนี่ย
ม.4ม.4เพราะว่าม.1สามโกงข้างหลัง
ไม่โกนเลย
ไอ้ดีไอ้ดียิ้ม
แล้วเด็กนักเรียนยังไว้กันไหมเพื่อน
สะใจ ดูมันนะ
ก็ไว้ข้างล่างครับแต่ไงดี
แต่ดูมันแล้ว
เราไว้ลอง เล็กคิวลอง skinhead สักข้างเที่ยวหนึ่งได้ไหม ดีไหม
เคลียร์
โกนเลยอ่ะไม่ปิดหรอก
ไม่ skinhead มันจะเท่ากันหมดทั้งหัว เออมันไม่พูดสักคำมันไม่พูด ได้แต่บอกว่าเออผมหนูจะตัดไหมก็บอกก็ตัดที่มาแล้วก็
เป็นหมาแล้วไงกัดแม่
เพราะถ้าลองทรงอ่ะถ้าหนูบอกว่าลองทรงอ่ะยังไม่ค่อยยาว
ก็ลืมเลย
แต่ถ้าทรงเนี้ยยาว
ไม่ ก็เห็นสายตาคิวเว้ยพอแม่แบบเรา เฮ้ยเอาลองจองเลยแต่ว่าไปแล้วปัตเตอร์เลียนไถหัวไปแล้วคิดว่า
เออไถไปตั้งเยอะแล้วจะมาบอกลองทรง
ออยมองตาไอ้คิวอยู่
พ่อกับแม่
แม่สะใจ
แม่อะสะใจ สะใจอยู่คนเดียว
ดีแล้วล่ะจะได้สระง่ายๆลูกเอ้ยเดี๋ยวหนาวไว้เลยตอนนี้นะ เออ
ดูสายตาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่โก
ไม่เป็นไรแล้วอีคิวมันไม่ใช่
เรื่อยๆสองข้างหลังต้องให้แม่ตัดคิว
คนเรื่องมากเท่าไหร่
ไม่ต้อง
แม่ลองทรง
หนูว่าไม่น่าลองทรงนะน่าจะโกนทั้งหัว ให้แม่ตัดอะ หากเปลี่ยนใจแพ้
ไอ้ดีดีนะ
ได้
ดูสุดูถูก
ดูถูกอ่ะ
ดูถูกวิทยายุทธฉัน
แม่เออแล้วล่าสุด
ดูสูตรดูสูตร